Around the World ชวนคุณเที่ยวปัตตานีและหาดใหญ่ เมืองที่มีเสน่ห์น่าเที่ยวกว่าที่คุณคิด เที่ยวชมความหลากหลายทางวัฒนธรรมและศาสนา สักการะศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ทัศนศึกษามัสยิดกรือเซะ สถานที่สำคัญที่มีเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์มากมาย ไหว้หลวงปู่ทวดขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดช้างให้ ต่อด้วยการรับประทานอาหารอร่อยๆ ร้านดังๆในเมืองหาดใหญ่ ทริปนี้พิเศษไม่เหมือนใคร ออกเดินทาง 26-28 ธันวาคมนี้ ท่านละ 19,900 บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 061-421-0110 หรือ 061-421-2680